ใหญ่ไปตั้งใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมสวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตาม ทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันเช่นเคยนะครับผมในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรักนกเขาใหญ่และการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม กับพ่อกับผมคือเก่าครับพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคน พ่อกันคลิปนี้ก็หลังจากไปขึ้นเว้นมานะครับผมเลิกงาน กับพาเจ้ากวนอูจูเนียร์นะครับ ออกมาปลามาใส่ นะครับผมพอมีเวลานะครับกะหมายกะ เดินทางมาที่ บ้านบ้านไร่พัฒนานะครับผม บ้านไร่พัฒนาหมู่สิบนะครับ ตำบลจักกงนะครับผมอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ กะเวลาหน่อยเนาะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตใส่นกก่อนนะครับผม ติดตามรุ่นได้รับชมไปน้ำกันได้นะครับผมติดตามชมครับ บ่ย่อมลงนะครับผม บ่ย่อมลงนะครับเดี๋ยว สีล่องขยับไปอีกหมองไม้เบิ่งนะครับผมใส่ ล่อๆหมองเก้านี่แหละครับแต่ว่าสีขยับออกไปอีกจักน้อยนึงนะครับผม มาอยู่ครับครับมาโตมาหยังอยู่แต่บ่ยอมลงนะครับวนไปวนมา เดี๋ยวสี ใหญ่ไปใส่หมองไม้นะครับให้เทือเพิ่นลงนะครับผม รุ่นไปพร้อมกันนะครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ ตั้งแรกบ่ลงนะครับผม คือคือสีใส่บ่ถือกหม่องนะครับผม ก็เลยง่ายนะครับง่ายจะออกจากตั้งแรกมา บ่ไกลหรอกครับผม ก็ใส่ข้าวเดียวนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตัวตนกันนะครับผม กวนอูจูเนียร์นะครับผม แต้มที่สามสิบสองนะครับ บินตกมาขางนี้ครับ นี่เด้ครับพี่น้อง นี่นะครับ โอ้แห้งหลายครับพี่น้อง เต็มข้อนะครับผม ก็เก็บมาเรียบร้อยนะครับผม กะยางมาขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ แต้มที่สามสิบสองนะครับผม กวนอูจูเนียร์นะครับ ของหน้าคนกับมาแล้วนะครับผม ตั้งไดตา
ได้จักโต
ในตัวหนึ่งครับ ตัวที่สองบอลง
มัน
ไก่
มันก็หลายโตอยู่เลย
นกหลายอยู่ครับ
มันหลายอยู่
ไปทางไหนพอเอางัว
บ่นี่เก็บผักทองให้เพิ่น
อ๋อครับผมนี่แหละครับเจ้าของนาเล่านะครับผม
แกง เก็บไปมองไหนที่ได้
นั่นเห็นบอเล่าว่าเฮ็ดไปนะครับผมมองได้มันสีได้นะครับ กะเป็นไม้บ้านไร่นะครับผม หมู่สิบ ตำบลจะกงอำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ กวนอูจูเนียร์นะครับผม จัดให้นะครับผม นี่นะครับ แต้มที่สามสิบสองแล้วนะครับ กะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม กะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม กะ ฝาก ติดตามช่องน้ำนะครับผมนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นี่แหละครับฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับผม มีเวลากสิมาเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะครับผม ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมาน เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผม จบการโม่ครับพี่น้องฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม